Welcome back to Super Champ, ladies and gentlemen. We're bringing you the best of Muay Thai action every Sunday via Channel 8 Thailand. Time to kick off our fight night here with fight number one. This fight will be at 61 kilograms between Spain and Thailand. Let's meet our first fighter. He is from the blue corner. He is 29 years of age, stands 166 centimeters tall, with a record of 32 fights, 20 wins. Please put your hands together for Alvaro Vera from Spain. และนักชกจากมุมแดงครับ อายุ 20 ปีจากตรังประเทศไทยครับ สูง 172 เซนติเมตรชกมาแล้ว 57 ไฟต์ชนะ 40 ครั้ง ขอเสียงปรบมือให้เคนสิงห์ป่าตอง from Thailand. และกรรมการของคู่แรกวันนี้คุณสลาวุธพร้อมคง
สวัสดีครับ สถานีโทรทัศน์ช่อง 8 King of Fighting Sport นำท่านผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึกมวยไทยซุปเปอร์แชมป์ประจำวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคม 2565 ครับ คุณเชื้อชายนิลการและผมมรุตคงประดิษฐ์ทำหน้าที่บรรยายครับ
มาแล้วครับบรรยากาศสดๆนะครับ 22 พฤษภาคมครับวันนี้แม่ลุ้นกันหลายเรื่องเลยครับแต่ว่าที่แน่ๆความมันครับรูปแบบ 3 ยกมาแล้วไม่มีเกียร์ถอยหลังครับ 20 ปีครับ 172 ครับเคนสิงห์ป่าตองนักสู้จากจังหวัดตรังนะครับชื่อจริงว่าพรศิวะบุญเสนนะครับ จากถลางภูเก็ตเดี๋ยวติดตามครับฟิตซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ ไปลุ้นครับคู่ต่อสู้เป็นยังไงบ้างครับคุณมารุตครับ
คู่ต่อสู้ของเคนสิงห์ป่าตองนะครับก็เป็นนักมวยจากสเปนนะครับอันวาโรเวราครับ วัย 29 ปีสูง 166 เซนติเมตรมาจากค่ายพูม่ามวยไทยครับ รายนี้ตามประวัติบอกว่าโอ้โหเป็นนักมวยที่ใช้ศอกได้ดีคนหนึ่งเลยครับ เดี๋ยวต้องมาติดตามชมกันครับถือว่าเป็นด่านอันตรายของเคนสิงห์ป่าตองเลยครับ
มาสักครู่ปล่อยตัวออกมาจากฉาก backdrop ด้านหลังนี่แม่ มีโยกย้ายสายสะเอวด้วยนะครับเดี๋ยวดูครับ ขาจะไวเอวจะพลิ้วหรือเปล่าเป๋าบอยครับสราวุธทำหน้าที่
เปิดตัวกันด้วยพิกัด 61 กิโลกรัมนะครับคู่แรกวันนี้ครับ ทำดีก็มีรางวัลให้นะครับเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับนะครับรางวัลพิเศษจากบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดนะครับมอบให้ 10,000 บาท
ครับ
ถ้าเป็นจระเข้ฟาดหางน็อกได้ก็รับไปเลยนะครับ 30,000 บาท
นี่ซ้ายมือตัวแทนทีมงานของสิงห์ป่าตองครับแต่ว่ามาจากจังหวัดตรังครับ บ้านเดียวกับครูพุทธล้อเหล็กบ้านเดียวกับอาคมเข่งไล่แหละครับ บ้านเดียวกับทางด้านของดาราเอกครับ น้ำเงินนั้นทีมภูมามวยไทยนะครับ จากสเปนอ่ะไปบนเวทีครับ3ยกไร้เกมการพนันครับทำกีฬามวยไทยให้เป็นกีฬา ไม่มีเต้นตะลิดติดชึ่งครับ สู้กันด้วยอาวุธครับศาสตรามวยไทยครับหมัดเท้าเข่าศอก
โดดเข้าฟันศอกเลยครับทางด้านของอันวาโร
แม่
โอ้โหรำศอกใส่เลยครับ
ผ้าบาเจียดนี่ยาวเหลือเกินครับ โอ้ยวิ่งเข้าไปตัด แม่กระโถมใส่เลยครับทางด้านของอันวาโล
ห้าวเหลือเกินครับนักมวยจากสเปนรายนี้ครับ ต้องเปิดตำรารับดีๆครับเคนสิงห์ป่าตองครับอย่าตกใจครับ ค่อยๆโต้ค่อยๆบัง โอ้โหแรงพละกำลังมหาศาลจริงๆ
ดันแท็กชนเลยนะครับเอาครับ เพราะฉะนั้นต้องตั้งศอกดีๆครับเคน
ดูแล้วน่าจะเป็นคู่เดือดอีกคู่หนึ่งเลยครับ เรี่ยวแรงพละกำลังมหาศาล อยู่สังเวียนนี้นะครับต้องเปิดเกมเดินเป็นหลักออกอาวุธเยอะเป็นหลักครับ แข้งขวาดีครับลูกนี้อันวาโร แต่ฟันยังไม่ได้จังหวะครับ ตัดลำตัว
โอ้ยเอาแล้วครับแข้งมาหนักๆเลยครับจัดเต็มครับดอกแรกของเคน มาเรื่อยๆครับ
เจอไปแข้งเดียวเริ่มจะหยุดแล้วครับเริ่มจะหยุดพยศได้แล้วครับ
นี่ครับ กรรมการนับในชัยเลยนะครับ
โอ้โหเข้ามาในแข้งขวารอไว้เลยครับเคน โดนเต็มแข้งครับ
มาดูกระโดดกระโจนยังไงไม่ทราบครับอันวาโร เตะดึงเฉียวหน้า อันตรายนะครับดึงแบบนี้ครับ ดอกแรกหลบได้ดอกสองนี่คู่ต่อสู้จะขยับเข้าลึกขึ้นนะครับ ต้องยกบังต้องเก็บอาวุธนะครับ
ต่อยแบบสไตล์คิก boxing เลยนะครับอันวาโร
แต่ที่นี่สังเวียนมวยไทยนะครับต้องปรับลุกปรับทรงให้ได้ครับ กระโดดไปกระโดดมาเนี่ยโดนลูกหลงครับ
แข้งขวาเนื้อๆอยู่ที่เคนครับ หนุ่มวัย 20 จากจังหวัดตรังครับซ้อมอยู่ที่สิงห์ป่าตอง เคนนี่ก็ย่อมาจากเฮอริเคนแล้วครับชื่อเก่าของเขา ย่อมาเหลือพยางค์เดียวครับจำง่ายๆเป็นจุดขายเป็นเอกลักษณ์ โอ้โหเสียบเข่าลูกนี้ เริ่มจะถอดหัวหนีแล้วครับไม่บุกตะลุยเหมือนต้นยกครับ อันวาโร
แข่งยาวๆครับ ตัดลำตัวอีกทีนึงครับทางด้านของเคนแทงสวนเลยครับเอาละครับ
ผ่านยกแรกครับพักกันสักครู่ครับ กลับมาที่เดอะบาซาร์ทิเตอร์รัชดาภิเษกนะครับกับมวยไทยซุปเปอร์แชมป์ครับวันนี้ นี่ครับมุมของเคนนะครับมีเคนคนพี่นะครับทางด้านของเบคแฮมครับ มาสอนเคนรุ่นน้องครับ ไปดูภาพช้ากันเลยครับยกแรก
โอ้โหวางแข้งเต็มแล้วใช้โครงเลยนะครับ แม่พลังเหลือล้นครับพุ่งเข้าไปหาครับ เจอศอกงัดเข้าไปครับ ซ้ายฮุกเข้าชายโครงครับ ไม่ตกใจครับดูครับจังหวะวางแข้งขวาเนื้อๆครับ ชื่อเดิมก็เฮอริเคนสอเดชะพันธ์ครับทีมงาน ป้อนข้อมูลมาแล้วครับก็อยู่ในกับสารวัตรเชษฐ์แล้วครับก่อนหน้านั้น
หลังๆเจออาวุธของเคนเข้าไปนี่เริ่มจะหยุดเลยครับอันวาโร ไม่เดินบุ่มบามเหมือนต้นยกครับ จะเป็นยังไงไปดูกันต่อยก2เลยครับคู่นี้
แม่ทางด้านของเคนนั้นเคยปะทะกับรักสมหมายมาแล้วนะครับ ชื่อใหม่ก็เพชรอดิศักดิ์นั่นแหละครับที่ต่อยทางช่อง8ไม่ธรรมดาครับเพราะฉะนั้น
เพชรอดิศักดิ์เพชรอดิศักดิ์ฮะเพชรอดิศักดิ์ห้ามเสริมมวยไทย
ครับ เพราะฉะนั้นไม่ธรรมดาครับแต่ว่าอย่าประมาทนะครับ3ยก โดยเฉพาะเรื่องของกำปั้นเนี่ยน่ากลัวครับนะครับดูพลังลูกเสียดสีนะครับ
โอ้ต้นยกแกแรงจริงๆครับทางด้านของอันวาโรเวราจากสเปนครับ
มวยไทยนี่จะมีพละกำลังอย่างเดียวไม่ได้นะครับ อาวุธด้วย การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยนะครับ มีกำลังก็ใช่ว่าจะชนะเสมอไปนะครับ มีขู่ไม่สนใจครับวางแข้งเนื้อ
แห่เพลียงพล้ำทีในแกโดดเข้าหาเลยครับ ทางด้านของอันวาโร มาเจอวงในของเคนครับ แม่เดี๋ยวบรรจงป้อนให้ ไม่หนีไม่ถอยกันเยอะครับเวทีแห่งนี้ บุกตะลุยเข้าใส่กันแล้วครับ
เอาละครับ เตะแบบสะบัดสะบัดนะครับ แม่ดูลีลาครับจะลักต่อยครับ นี่ครับลูกดันหน้าขวางหน้าครับ เทคนิคพลังกล้ามแขนหัวไหล่ครับ
แม่เงยจะเตะไม่เตะครับ แต่นั่นเคนโอ้โห
โอ้ยเอาครับ
แม่รักฝังแข้งเลยครับลูกนี้
เตะขวาจิ้มขวาเข้าไปครับหน้าสั่นเลยครับ
เจอแข้งขวาเข้าไปนี่แม่ดูเหมือนจะหยุดไปนะครับนี่ครับเจอไปอีกแข้งหนึ่งแล้ว ต้องเตะให้ซึมครับโอ้โหไปที่บริเวณหัวไหล่ ดึงหลบได้หลบไป กลับมาลุ้นวงในนะครับกลับมาลุ้นศอกแล้วครับทางด้านของอันวาโร
เอาละครับเริ่มเสียบแหลมๆเข้าไปแล้วครับโอ้ยเจอเข่าเข้าไปครับ นอกได้ในโดนครับแบบนี้ คีบแล้วครับโอ้ยยัดเข้าไป ตีเจ็บก็จะปล่อยให้ตีนะครับ ตีแบบเปาะแปะเปาะแปะ นี่กรรมการจะรีบแยกทันที
เจอเข่าชุดนี้ไปนี่เริ่มจะหายใจยาวแล้วครับอันวาโร โอ้โหแข้งขวาลูกนี้ครับ สถานสะเทือนทั่วปัตตภีครับ แม่กระเด็นไปเลยครับลูกนี้
แม่เริ่มหลวมนะครับ อันวาโลเริ่มหลวมแล้วครับนี่ครับเจอเข่าเจอเสียบเข้าไปเนื้อเนื้อแล้วเอาเนื้อเนื้อแล้วอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่
โอ้โหไม่ไหวครับ
เรียบร้อยครับต้องนับครับ
แม่ ยิงสลุดเป็นปืนกลเลยครับเข่าของเคนสิงห์ป่าตอง
แม่นี่ครับเสียจังหวะต้องเข้ามุมกลางครับแม่นักมวยต้องรู้กติกาครับเสียโอกาสเลยครับแบบนี้
โอ้โหใจสู้จริงๆครับชู8นิ้วครับอันวาโร หมดยกที่2ครับ เรามาชมกันต่อเลยครับกับมวยไทยซุปเปอร์แชมป์ครับ คู่แรกวันนี้แค่ยก2นี่มีนับให้เห็นแล้วครับ โอ้โหจับได้นี่ตีแหลกนะครับชุดเดียวนี่ส่งเอาทางด้านของอันวาโรเวร่าลงไปกองให้กรรมการนับ8ครับ เดี๋ยวไปดูครับเข่าชุดของเคนสิงห์ป่าตอง
ดูวิ่งเข้าไปใส่ครับ
โอ้โหนี่ครับจังหวะเจอแข้งขวาครับ นี่กระโดดเข้ามาใส่นะครับจะเข่าลอยนะครับแต่ว่ายังไม่เข้า
ดูโดนแข้งเข้าไปครับแม่จุกๆเลยครับแบบนี้ครับจิ้มขวาอีกทีนึงครับ ทางด้านของเคน
นี่ครับเริ่มจะมามีอาการแล้วครับเจอเข่ายัดไส้ครับ
โอ้โหดูครับ โดนแข้งโดนหมัดนี่ไม่เป็นไรครับแต่ว่าโดนเข่าแหลมๆจุกๆแบบนี้ครับดูครับ
โอ้โหล่างมาตีชุดเดียวนี่อยู่เลยนะครับทางด้านของอันวาโรเวร่า นี่ครับลูกนี้แข้งขวาเข้าเต็มหน้าอกเลยครับ แล้วมาดูครับชุดที่โดนนับครับ แม่ไม่ชอบวงในครับพยายามจะสลัดครับแม่แต่ว่าตอนนี้คีมปากตายมันล็อกอยู่เลยครับตีเข้าไปครับเนื้อครับ 3-4 เม็ดโอ้โห
อุ้ยชุดนี้
ค่อยๆรูดลงไป
<laughs> จุกๆเจ็บๆจริงๆครับโดนเข้าไปนี่ครับ ผิด สงของเข่าครับตีแบบนี้ตีเจ็บก็จะปล่อยให้ตีครับดูครับโอ้ยยัดเข้าไปแต่ละดอกครับ ทางด้านของอันวาโร เวร่านี่อยู่ในทีมของสายฟ้าสอสุภารัตน์นะครับคุณ บอม
ครับผม ก็แข็งแกร่งเลยนะครับทางด้านของ พูม่ามวยไทยนะครับนี่ครับนับไปถึง8นะครับ
ครับ อยู่ในทีมของสายฟ้าส.สุภารัตน์ขอบคุณโปรโมตี้หญิงเราด้วยนะครับคงจะลุ้นอยู่หน้าจอช่อง8ครับ สาวสิงห์ตอนนี้เป็นโปรโมตี้ไปแล้วครับเอาละครับ เดี๋ยวเตรียมพบกับโปรโมตี้หญิงในโฉมใหม่สาวสวยคนใหม่ลุคใหม่มาดูครับ ไปบนเวทีกันก่อนครับ
ยกที่3ครับมาลุ้นครับน็อกไม่น็อกครับคู่นี้เปิดหัวคู่แรกครับเคนกับอันวาโรเวราจากสเปน
แม่วิ่งเข้าใส่ครับทางด้านของ อันวาโร แม่โหนเลยครับขี่ม้าส่งเมืองครับเอาน้ำหนักตัวกดไว้ครับทางด้านของเคนสิงห์ป่าตอง หรือว่าเฮอริเคนสอเดชะพันธ์เก่าครับ
ตัวเองมีตำหนิอยู่ที่ลำตัวอยู่แล้วนะครับทางด้านของอันวาโร
ต้องเร่งแล้วครับยกที่ผ่านมาโดนนับนะครับเอาครับ กอดไม่ได้แล้วครับกอดจะไปตีเข่านี่เสร็จนี่ครับต้องต่อยแล้วครับ ไพ่ใบสุดท้าย ไพ่ใบสุดท้ายครับ นักสู้จากสเปน อันวาโรต่อยครับต้องต่อยครับไม่ต่อยไม่ได้ครับแม่ นี่ครับไม่รู้จะออกแข้งหรือจะออกหมัดครับ
จังหวะดูขาดขาดเกินไปครับโอ้โหเจอกระแทกยับซ้าย ตอนนี้เร่งหวังเอาน็อกแล้วครับทางด้านของเคนสิงห์ป่าตองเข้าไป ล็อกไว้ตีโอ้โห จิตใจนี่จะตีถึงหน้าเลยนะครับทางด้านของเคน เข่าแรงอยู่เลยครับ อย่างสู้ครับอัลวาโร เคนก็พยายามหาจังหวะอยู่วงนอกครับ โอ้โหตบซ้ายลำตัว
โอ้ยงัดศอกครับแม่
โอ้โหเจอเข่าครับเจอเข่าไปแล้วครับโอ้โหยืนตัวนิ่งตัวแข็งอีกแล้วไปไม่ไปครับ แหมตัวอ่อนตัวงอครับไปเลยครับโอ้โห
โอ้ยคาเชือกเลยครับ อีกนับแล้วครับไหวหรือเปล่าครับ
นี่ครับดูชาวต่างชาติครับเขาค่อยๆลุกขึ้นมาครับไม่รีบร้อนครับ
นี่ครับ แม่ คนไทยก็เชียร์ชาวต่างชาติ ให้หัวใจไปเลยครับ ปรบมือเชียร์ให้ลุกขึ้นมาครับนี่ครับเกมการต่อสู้บนเวที
แหมไม่ซ้ำนะครับทางด้านของเคนครับ
นี่ครับอาชีพเดียวกันนะครับ ยันถีบส่งไปอีกทีนึงครับ นี่ครับ พิษสงของมวยไทยนะครับหมัดเท้าเข่าศอก ใช้อาวุธให้ถูกวิธีเท่านั้นนะครับร้ายกาจอยู่แล้วนะครับ
แต่ก็ยังประมาททางด้านของอันวาโรไม่ได้นะครับโอ้โหเจอเข่าเข้าไปนะครับต้องถอดตัวหนีถอดหัวหนีเลยครับโอ้โหลูกเตะครับลูกนี้ครับเข้าชายโครง
จบเลยครับจบเลยครับแม่ หมดแล้วหมดเลยครับหมดจริงๆนะครับ ก่อนหน้านั้นก็โดนเข่าเข้าไปครับไปเร่งครับโดนอีกชุดหนึ่งครับ
ก็ถือว่าสู้ได้สุดๆแล้วนะครับทางด้านของอันวาโรเวราจากสเปนครับ แต่ว่าจุดอ่อนอยู่ที่ลำตัวจริงๆครับ วันนี้ก็ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบครับเคนสิงห์ป่าตองครับ หนุ่มวัย 20 จากจังหวัดตรังครับ ตอนนี้เชื่อว่าหัวหน้าคณะครับ คุณหนุ่มน้อยสิงห์ป่าตองครับคุณสำนึกพัฒบุรีน่าจะชมอยู่ผ่านหน้าจอช่อง8กดเลข27นะครับ
ก็สู้เต็มที่แล้วครับอย่างว่าครับ วงนอกได้วงในนี่แม่เจอเข่าแล้วมันจุกนะครับ พยายามจะฝืนตัวเองครับแต่ว่าอย่างว่าโดนเข้าไปหนักๆดูภาพช้าอีกทีนะครับ แม่นักมวยนี่พอมันหมดจริงๆครับแล้วดูตีแต่ละดอกครับโอ้โหเหน็บสีข้างแบบนี้นี่ เชาะเชาะเข้าไปนี่ครับพอล้มลงไปแบบนี้ครับก้นกระแทกพื้นนี่ พลังก็จะ หมดลงไปด้วยครับ ตั้งขึ้น180 องศาแล้วดูครับยัดเข้าไปอย่างนี้ครับ ยัดไส้ครับ อ้าปากเลยครับ
พยายามจะหนีครับแต่ไม่รู้ว่าจะหนีไปทางไหนครับโอ้โหเพราะว่าทางด้านของเคนนี่ตามติดเป็นเงาปีศาจเลยครับ นี่ครับนี่เป็นนับแรกในยกที่2นะครับ ดูครับโอ้โห ขวางเวทีเลยครับ ตีไล่มาปักเข้าไปครับเข่าสุดท้ายเต็มๆครับ สุดจะทานทนครับอันวาโร ดูครับดูเพลงเข่าของเคน หนีไม่ออกแล้วครับไม่รู้จะหนีไปไหนครับ สุดท้ายครับเข้าเชือกครับโอ้โหเจอตัดลำตัวหมัดหนึ่งแล้วก็ตามด้วยเข่าครับโอ้โห ตับไตไส้พุงนี่มารวมกันหมดเลยครับ นับแรกยกที่2นะครับ ยังไหวนะครับ
โอ้โหสายเสียบครับแล้วป้ายหน้าดันขวางครับดูครับ หันมาเจอแข้งโอ้โห จังหวะไม่ได้เกรงด้วยครับหมดแล้วหมดเลยครับจุกจริงๆครับลูกแบบนี้
โอ้โหหมุนมาเจอแข้งครับ เหลี่ยมมันได้เหลี่ยมมันโดนครับก็เลยเรียบร้อยไปครับ ขอบคุณแมทธิวดีเลยครับ
And in fight number one here, ladies and gentlemen, we have our winner by way of TKO in round number 3 from the red corner, Thailand, Ken Singpatong. สุดยอดครับ โอ้โห มาดีจริงๆฮะเคนวันนี้จัดเต็มครับ ขอบคุณอัลวาโรจากประเทศสเปนด้วยนะครับผม ถือว่าสู้เต็มที่ครับ ท่าเต้นก็
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์